นะครับ วันนี้ มาดูแก๊งแมวเหมียว สงสัยคืนนี้จะไม่ได้นอนแน่นอน ดูแก๊งนี้กำลังเล่นกัน ไปดูกันเลย ตอนนี้ น้องออร่า กับแบมแบม กำลังรื้อกระเป๋าผมแล้ว มา ช่วยกันรื้อ ช่วยกันพัง รวมด้วยไอ้หมี ไอ้หมี น้องออร่าหมี แล้วก็ไอ้ลูกเทวดา ลูกเทวดา ลูกเทวดา ดื้อมากครับตอนนี้ น้องๆเริ่ม จะหาบ้านแล้ว น้องออร่าก็คือ สามสี แบมแบมคือลาย shorthair ส่วนไอ้ลูกเทวดา จะเป็น ลายเสด็จสกอตติช ครับ คือตอนนี้ดื้อมาก ซนเหมือนเด็กน้อย ได้อายุได้ เดือนครึ่งละ ส่วนแกนนำที่พาเขาเล่นครับ เด็กชายไทเกอร์ ไทเกอร์ครับ พาน้องๆเล่น วันหนึ่งเล่นกันไป4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง ตอนกลางวันนอนกลางคืนไม่นอน นะครับ สนใจก็ลองติดต่อมาได้นะครับ ลองคอมเมนต์มาเลย ชื่นชอบยังไงมาคอมเมนต์มา มาสอบถามกันได้ครับ น้องๆกำลังจะหาบ้านนะ ตอนนี้ที่บ้านมีอยู่10 ตัวละ น้องๆออกมา7 ตัว นี่แม่พิซซ่าครับ แม่พิซซ่า นี่ครับส่วนแกนนำคนน้องๆพาน้องๆเล่น เล่นอะไรกันไม่รู้ทั้งมีรางวัล เสียงใครร้องครับ ออร่าร้องหาแม่เหรอ แม่อยู่ข้างบนนี่ไง ออร่าอยู่ไหน ขออนุญาตครับ ขออนุญาตถอดสายชาร์จครับ ออร่าอยู่ไหน ก็คือ ขวดน้ำตั้งอยู่กระจุยกระจายหมดเลย ลูกเทวดาครับ ดูมันทำ ดูมันทำกระเป๋าผม ดู นี่ครับ แก๊งหนึ่ง แก๊งหนึ่งคือนอน นอน นอน พากันรื้อของรื้ออะไรไปหมด ออร่าจะออกไปไหน ไม่ต้องออกไป เอาพากันเล่นอยู่นี่ ออกไปไหน มาแล้ว ดู ดู นี่ ดู ดูมันทำ ดู ดู ดูความดื้อของมัน ดู ดู เอา ส่วนแก๊งนี้เป็นสกอตติชหูพับครับ ก็ติดหูพับ ราคาทุกอย่างก็คุยกันได้ น้องกำลังหาบ้านแล้ว อายุ 2 เดือนก็เริ่มปล่อยกันแล้ว พังของข้าวของพังหมด กระจุยกระจายหมด ส่วนตัวนี้มีพี่เขาจองไปแล้วครับ 2 เดือนจะเอาไปส่งที่พัทยา ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ยังไม่มีครับ ยังว่างอยู่ครับ มันชื่อว่าเด็กชายให้ลูกเทวดา คือเวลาร้องแม่ก็มาปลอบ แม่ตามใจทุกอย่างเลย หากแม่ไม่ได้ แต่คืนนี้แอบขึ้นมา แอบขึ้นมา หนีแม่ขึ้นมา มานอนอยู่ข้างบน มาเล่นกับน้องๆ อันนี้น้องออร่าครับ มีพี่เขาจองไปแล้ว แต่ร้องเก่งมาก ขึ้นไปเก่งมาก อันนี้ชื่อว่าลิซ่า ตัวแสบ ตัวแสบประจำบ้านเลย ตัวแรกเลย แสบ นี่ตัวนี้ มันไม่ใช่โฟมนะครับ ไม่ใช่หมอน ไม่ใช่กระเป๋านะ นั่นเป็นไอ้หมีตัวดำ ไอ้หมี นะ แกะดำ นี่ไอ้หมี ส่วนน้องนี่ น้องข้าวเม่า น้องข้าวเม่าครับ น้องข้าวเม่า ตื่นหรือยังครับ สวัสดีครับ สวัสดีข้าวเม่าครับ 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 ข้าวเม่า สวัสดีครับ ครับ ครับ ข้าวเม่ากินนมยังครับ ตัวนี้ชื่อแบมแบมครับ แต่น้องตัวนี้ ลายเดียวกับแม่เลย ลายสีเดียวกับแม่ ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ แต่ผมเรียกว่า พิซซ่าจูเนียร์ครับ ครับครับ ครับครับ มีอะไรมาอยู่บนหัว มีอะไรมาอยู่บนหัว นะ ใครครับนี่ ลิซ่าอ๋อลิซ่าครับ ลิซ่าครับ ครับเข้ามาครับ เข้ามาครับ เข้ามาครับ ครับ เข้ามาครับ ไม่ใช่เข้ามาเหรอครับ ใช่เข้ามาเหรอ ไม่ใช่เข้ามาเหรอ ใช่เข้ามาเหรอครับครับ เข้ามา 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 เข้ามาครับ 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 เมื่อเช้าก่อวีรกรรม ผมไปทำงาน หล่นลงบันไดชั้นสอง ลงบันไดชั้นสอง ตอนนี้เล่นกันน่าจะหมดพลังละเหนื่อยละ ฮะ ข้าวเม่าไปกินนมมาครับ ข้าวเม่าไปกินนมมาครับ ข้าวเม่าชอบถ่ายรูปอ่ะ ชอบถ่ายรูปเหรอครับ ครับ ครับ ชอบถ่ายรูปอ่ะ ครับ ข้าวเม่า เฮ้เฮ้ โยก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  ไปแล้วครับ แบบหมดพลังมาแล้ว คืนนี้ผมน่าจะได้นอนละ เริ่มหมดพลังละอีกแก๊งหนึ่ง โอ้โห ผมเพิ่งเก็บบ้านไป ยังไม่ได้เอาของลงไปทิ้งเลย มีคนไปเก็บช่วยผมซะแล้ว มีคนไปเก็บช่วยผมซะแล้ว ทำความสะอาดไปตอนเย็น จัดไว้แต่ยังไม่ได้เก็บลงไป มีคนไปรื้อซะแล้ว เอาล่ะจะร้องทำไม มาแล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้แหละ เขาว่ามาอยู่กับลูกเทวดา